โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าครัวจริงๆแล้ว โอเคค่ะ หอมมากทุกคน แกงอ่อม หมูนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักแล้วนะคะ แก๊สหมดค่ะทุกคน แก๊สหมด เปลี่ยนแก๊สก่อน เรายังใช้เตาปิกนิกยี่ห้อนี้อยู่นะคะทุกคน วิธีใส่ก็ง่ายมากเลยค่ะ ให้มันตรงล็อก แล้วก็ปิด อืม แล้วเราก็เปิด เลยนะคะ โอเคค่ะ ใบกะเพราลงไปในแกงอ่อมแล้วทุกคน เมนูใหม่ อุ้ยหอม มันก็ได้แหละทุกคนมันไม่มีอ่ะ ใส่ลงไปเลย มีอะไรก็ใส่ลงไปให้หมด เดี๋ยวมันก็กินได้เองทุกคน หอมมาก อืม หอมทั่วครัวเลย ตักใส่จาน ตักใส่ถ้วย ปิดไฟ